แหมดู มันฐานอะไรฐานศาลพระภูมิไหมครับนี่ <laughs> เต็มศาลเลยครับ โคตรหยามเลย นี่ดู
เดี๋ยวผมจะไว้ตรงสามแยกนี่เลย
ทางเตี้ยนลืม นี่ดาฝั่งนี่ดา
โอ้ดู
ผมมั่นใจนะเพราะว่ามันเห็นมันทางอย่างสวยนะมาดูกันครับ ฮะ กระไม้เฮ้ยดิโดนแล้วพี่ โดนของผมเพิ่งโดนเมื่อกี้นี่ เฮ้ย โดนเฮ้ยหลังนี้ก็โดน เรียบร้อย หลังนุ่นโดน อุ้ย เรียบร้อย นี่ สวัสดีครับสวัสดีพานผลด้วยครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่ นครสวรรค์ครับผมเดินทางมาไกลเลย มาหาดักหนูนอนคืนครับ มากับทีมงาน 3-4 คนครับมี
มาสักไกลเติบ
พานไก่ครับผมมีนาเก๋ด้วยนู่นกำลังแยกย้ายกันดูหมายครับมาถึงกันจนค่ำแล้ว4 โมงแล้วจะกี่ดักทันไม่รู้นี่ มาแต่เช้าอยู่ครับแต่กว่าจะออกมาได้ นี่ ก็น่าจะมีหนูอยู่ แต่อย่างที่ผมถ่ายเห็นแหละครับมีหนูอยู่ อ๋อเพราะว่าทางนี้เขาก็เรียนด้วยกันนี่คุย
โอ้นี่ก็รู้ยอมแก๊สไปมันหนูอายเว้ย
ยังกักคือกันนี่
ไม่ว่า
เดี๋ยวรอชมกันครับผม
พบกันแล้วครับ
แล้วแยกย้ายกันดักครับเตรียมอุปกรณ์แล้วออกดักกันเลยครับผม
ไปกลับไปที่รถ
แล้วลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าคืนนี้จะมีผลงานไหมเราเดินทางออกมาไกลด้วยช่วงนี้ก็เป็นปลายฤดูกาลแล้วครับก็ มีที่ก็แคบๆครับผมไม่กว้างหรอก เรารู้จัก คนในพื้นที่ครับเขาพาเขาหมายเราก็เลยลองมาดู เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปติดตามภาพบรรยากาศกันอีกทีนึงครับผม อุปกรณ์ของผมวันนี้ครับวันนี้จะเล่นเป็น บ่วงดีดครับผมบ่วงดีดนี่บ่วงดีดเป็นยางเนาะเปลี่ยนจากยางระวงเนาะ ยางหน่อยยางระวงมาเป็นยางยืดครับเป็นเชือกยางยืดแล้ว เนี่ยทนกว่ากันครับนี่ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยครับ หลังละ15 บาทครับโอ้12 15 บาทเขามาคุยกันได้ครับผมประมาณนี้แหละนี่รุ่นเก่าครับรุ่นเก่าจะเป็นลักษณะนี้ เนาะ แล้วก็จะเป็นกับฟ้าผ่าครับผมใครสนใจก็ยังสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆครับนี่เดี๋ยวนี้ประมาณ20 หลังครับ อันนั้น อุปกรณ์ไม่ครบเดี๋ยวค่อยมาสมมัน ไป ของปานเจก็จะเป็นบ่วงธรรมดาครับ30 หลัง นี่ประเดิมบ่วงใหม่เลยผมเพิ่งทำมาให้ครับ
อันนี้
เดี๋ยวรอดูรอชมผลงานด้วยครับ
อันนี้คันเท่าไหร่นะ
อันนี้6 บาทครับผมเอ้ย5 บาทครับคันสั้น5 บาท5 บาทแต่คันยาวนี่6
สวยงาม
บาท 7 บาทครับอยู่ประมาณ90 เซน
ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย
<coughs>
เนี่ยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยหอมเลย
นี่แสดงว่าหนูต้องมากัดบ่วงขาดแท้ทั้งนั้น
ใช่
<laughs> เดี๋ยวติดตามผลงานในช่องนาเก๋ด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
จะมาดูลูกพี่ใหญ่ของเราครับผมเล่นอะไรเนาะวันนี้
ครับพี่แป๊ะครับผมวิเคราะห์ว่าหนูอาจจะอดเหยื่อ
มันเรียกเนาะ
มันเล่ง
ฝั่งนี้ แล้วก็หนูฝั่งนี้เขาเล่นบ่อยดา
หนูเล่นบ่วงลอยเขาเล่นบ่วง
พี่ที่แกพาเขาหมายนี่
จ้ะ
แกบอกว่าจะมาดักสองทีแล้ว
ใช่แล้วก็คนอื่นได้เขาก็มานอนดักบ่วงกัน
ใช่ครับ
หลายทีมแล้ว
เขาจะเล่นบวงเนาะ
ยิงลองลบๆไปทางนี้ดู
ลองอันนี้แยกๆกันดูครับไอ้พานผลเล่นอันนี้
ใช่
ผมก็จะเล่นกับฟ้าผ่าพี่เก๋เล่นบวงธรรมดาผมเล่นบวงดีดกับฟ้าผ่าดา
ครับ
พานไก่จะเล่นบวงอะไรดา ฟ้าผ่านี่พานเอ้ยบวงดีดนี่ บวงดีดเนาะพานไก่ก็อยู่นู่นกำลังเคลียร์เมมอยู่ครับนั่งร่องอยู่นู่น
กล่องเสียหนึ่ง
นานร่องแล้วนั่น
กล่องเสียดิ
ฮะเดี๋ยวเราแยกย้ายเดินทางครับเดี๋ยวข้ามก่อน
ทำแล้ว
ไอ้นะพานไก่นั่งเฝ้ารถอยู่นี่แหละ วันนี้เราจะใส่รวมกันครับเพราะว่าไม้มันแคบพานผลอยู่นู่น พานผล มาใส่ฝั่งเดียวกันครับผมพานไก่น่าจะไปใส่ตรงนู้นแหละครับกับพานเก๋อยู่นู่น แหมดู มันฐานอะไรฐานศาลพระภูมิไหมครับเนี่ย <laughs> เต็มศาลเลยครับโคตรหยามเลย เดี๋ยวผมพาผมถ่ายดูอีทางมันครับนี่ดู
เดี๋ยวผมจะไว้ตรงสามแยกนี่เลย
ทางเตี้ยนลืม นี่ดาฝั่งนี่ดา
โอ้ดูรอย
ครับเดี๋ยวรอดูจะมีตัวไหม ตั้งสวย
ดักบ่วงมันดักยากเลยแบบนี้ดักยาก
ครับแบบเนี้ยดักบ่วงยากครับนี่ลักษณะนี้
ว้าวดูขี้ใหม่ๆเลยนะ
ฟังผมจะจับ
เหมาะ กับอีเป๊ะเลยแบบนี้
แปะใส่ครับ
<laughs> อย่างเหมาะเอ้ย
ถ้าใหญ่ๆนี่ยังไงก็โดนยังไงก็อยู่ครับ
เอาดู มันจะมาเข้าก่อนเถอะ
ใช้ลำครับ
เดี๋ยวล้ำยัง
มาหยิบมาหาซื้อเกียบเลยไม่ได้เอาซ้ำ
แล้วก็เดี๋ยวมีหัวเชื่อด้วย
นะ
หัวเชื่อกินอะไรโฆษณาให้เขาหน่อยเขาอุตส่าห์ส่งมาให้ใช้ฟรีๆครับผมของเถียงนาวิดีโอนะครับ
นี่
กิน
กลิ่น
จ
หอุกลิ่นหอ
ดๆครับผม ลองดู แต่เห็นแกใช้แกก็ได้ผลนะเถียงนาวิดีโอครับสนใจก็สั่งซื้อได้ในเถียงนาวิดีโอเด้อในเพจเถียงนาวิดีโอ ลองดู ว้าเหมาะอยู่นะ
ใช่ใช่นะ
สวยนะ นี่ครับอีแป๊ะครับเหยื่อลำฉีดด้วยหัวเชื้อกินหอ <laughs> มันมัน
รับรอง นี่คุยมันอยู่ข้างบนนี่ครับนี่คุยหนึ่งนี่ ใหม่ๆเลยแหละคุยนี่คุยใหม่ๆเลย
คนรู้มันด้วย
เนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับมันเป็นท่อครับแล้วก็น้ำมันมาขังอยู่ตรงนี้จุดสุดท้ายครับ หนูก็จะมาจากนู่นแหละครับบิ่งนาฝั่งนู่นเพราะมันแรงเนาะพอมันแรงปั๊บมันก็จะหนีมาหาน้ำครับอยู่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเดินตามข้างทางไปเรื่อยๆครับวนไปนู่นแหละจนไปถึงฝั่งนู่น ก็มีแพ้วไปให้ครับ
ครับเวลาหากลางคืนหายากยากเดียว
โอ้หาที่เสียบเสียบไม่มีครับ ลงก็ลงไปคัก แต่ไม่ลงก็ไม่ลงเลย เฮ้ย ไม่ซีโดน เท่ๆละ ทีมงานเราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วครับ <laughs> เรียกว่าผ่านผลนี่ลั่นไป2 ทีแล้วกลับอีแปะดังเพี้ยเลย
ยัง หนูซิ่งสองตัวละ
<laughs> ไปเจอหนูตัวหนึ่งเนาะหนูมันนอนไอ้ตุยอยู่ข้างนั่นรุ่นเขียน
<laughs> โอ้โห ทองขาวรุ่นนี่
จอยครับ
ไม่รุ่นจนสงสัยว่าหนูปุ๊กหรือเปล่าแล้วเนาะ
แม่นดูผมก็ว่าเห็นที่แรกผมว่าโอ้หนูใหญ่ตัวนี้ว่ะ
มันเป็นทองขาวใหญ่รุ่นนี้ไหม
สังเกตไปสังเกตมาหนู
รุ่น นี้เลยเนาะ
ครับจริงๆใหญ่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 
ใช่ถ้าได้แต่ทองขาวรุ่นนี้ก็โอเคอยู่ พอได้รุ่นอยู่เนาะ
จะไม่แน่พวกเราอาจจะอยู่ต่ออีกคืนนึง
ครับ
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนครับเดี๋ยวนั่งปรึกษากันก่อนเนาะ จะไปยังไงเอายังไงต่อก็ค่อยว่ากัน
ครับ
ขอให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งพักสักครู่ครับเอาแรงก่อนค่อยไปยามกันยามแต่วันหน่อยแหละเพราะว่าพันผลต้องใส่เหยื่อไว้ด้วย
ครับนั่
จะไปเปลี่ยนเหยื่อไว้จักหน่อยครับ
งฟังเมื่อกี้ลั่นไปละสองที
<laughs> ต้องใส่ไปขึ้นหน่อยเต็มกับไปแล้วว่าตอนนี้
<laughs> เอออาณาจักรหนูสิง โอ้วิ่งกุ้งแล้วก็
เอาครับได้เวลายามหนูแล้วพี่น้องครับ
ครับ ไปดูด้วย
ผมกับพานผลก็จะได้ไปดูแหละมันลั่น2
ไปดูด้วยไปดูด้วย
ด้วยสามแปะตรงนั้น
ที3 ทีแล้วเนาะ
เออไปดูด้วยสามแปะนี่มันหนูอะไรนะ
สามแปะ
หนูนครสวรรค์เนี่ยออกเร็วเนาะ
หนูซิงนครสวรรค์นี่หว่า
ผมเห็นเป็น20 กว่าตัวเนาะมันเดินมาเนี่ย 20 กว่าตัวแล้วตามป่าเขาโดดยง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 
โอ้ละปะแปะอยู่ดิ เอ้โอ้ยปวดใจหายหลาย
โอ้
พูดให้ผม
มันอยู่กับป่าเขาแล้วพี่
ให้กำลังใจกันนึกเป็นไร
พูดให้ผมมีความหวังเนี่ย
ไปเดินไปยามน้ำกันครับ ได้ยินแต่เสียงวิ่งโคกๆอยู่ ก็จะเป็นหนูสิงเสียงวิ่งเลย นึกว่ากินเขาจนหมดถาดครับมันกำลังจะใส่ไอ้นั่นเพิ่ม เดี๋ยวมาดูของเราบ้าง ไหนล่ะฝาผ่าผมใส่ไปตรงไหนเนาะนี่ มันใจหนูสิงว่าวิ่งกันตามเตียนลืมนี่ ผมมั่นใจนะเพราะมันเห็นมันทางอย่างสวยนะมาดูกันครับ
กลับหายเลย
ฮะ กระหมายเฮ้ยดิโดนแล้วพี่ โดนของผมเพิ่งโดนเมื่อกี้นี่
เอานี่วิ่งไปชนเลยนี่
นี่ ครับ ยังดิ้นอยู่เลยนี่
ฝ่าพานะ
ใช่ใช่
เอาพาเอฟมาแล้วครับ
โอ้โดนแล้วครับ ยังสวยเนี่ยครับ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เต็มกระบาล ผมว่าแล้ว จึงมาผ่านพ้นกับกลับหายครับ จะ
ว่ามันลากกลับแต่บ่ติดไง
เวลากลับแต่บทิศ นี่ เอาเรื่องครับผม แต้มแรกมันๆครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้อีกครับหลังหนึ่ง เฮ้ย โดนเฮ้ยหลังนี้ก็โดน เรียบร้อย เพิ่งติดเลยครับนี่เฮ้ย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 
บวงนี่
ใช่ใช่ใช่ไม่ ฟ้าผ่าอีกแล้วครับ โดนโดนโดน นี่
ยึดได้เยอะครับระวังครับ
ฟ้าผ่าครับตอนนี้
ผ่านเนี่ย
แต้มสองครับพี่น้องครับ
หมาไม่ใช่แอด
นี่สองตัว
แข็งงามเลย
สวยๆเลย ดูดักไว้จุดเดิมนี่แหละครับ เผื่อมันตัวใหม่วิ่งมาอีกเมื่อมันมีหลายตัวครับ <laughs> สัมมาไลหนูใส่กลับหรอวะนี่
เรื่องนี้เนาะ
<laughs> อู้บวงดีด
ว่าเลย
ไม่ดีดเลย บวงดีดก็ยังไม่ทำงานครับนั่น
มีน้ำในกับข้าวเลยเนี่ย
นี่เป็นทางนึง อะไรมาชนเนี่ย
ถึงจะเริ่มจากนั้นสองตัวอยู่เลย มากันสี่คนพันไก่พันเอสพันเกต ไก่
ถึงว่าผ่านพ้นโดนแล้วครับหนูต้องขาว เตรียมเรียกกับอีแปะ หน่อยก็เอ็มร้อยนี่ <laughs> อีกหนึ่งตัวครับผม อะไรล่ะนี่
หนูมีเลือดติดอยู่ก็กลับเลย มีเลือดติดอยู่
<laughs> มันตีอยู่นู่นครับแต่มันดิ้นมาเด็ดอยู่นี่
โอ้ยดีนะมันไปตายอยู่กลางทางน่ะแอดจงเงินที่ได้กันนะ
เมมาเองเห็นคักเนาะ โอ
เออ้
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้
อย่างงาเลย
นี่เพิ่งตายเลยนี่นะเพิ่งมาตาย
อยากกินเลย แอดอยากกินเลยอยากกินเลยอยากกินเลย เออหนูปุกอะหนูเพงอะก็นี่ติดเลือดอยู่นี่แอดนี่
ไอ้ยา ตัวใหญ่ด้วย
เออ นี่นู่นน่ะมันมาจากนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
<laughs> เฮ้ยพอจีได้เนาะ
แล้วถ้ามันเข้าป่าไปนู่นเองที่ได้อะไรมัน
ไม่ได้แล้ว
อยู่กลางทาง
<laughs> จังหวะคนจีได้คนจีหมานครับผม
โอ้ยปัจจุบันเนาะ
เอ้
กับอีแป๊ะอย่างนี้แหละครับแต่มันตีโดนไม่ขักมันจะนี่เนาะมันไม่อยู่เนาะ
ย แม่นครับ มันตีนเอาจมูกไปก่อนมัน
นั่นเดมโดนปลายจมูกนิดนึงอ่ะ
ดีนปั้งก่อน
โอ้ยังมา
นี่ครับอีกหนึ่งตัว แต้มที่สามของเรา
โอ้ยังมา
<laughs> กลับย้ำในครึ่งนึงแล้วเกือบจะหมดแล้ว
เออนั่นเดหนูเพลงตัวงามกันเลยนะ
อ๋อตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
อ๋อไม่ใช่หนูต้องขาวเวียดเว้ย
เอาละ
เลี้ยงเฉย
จึงคือ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับจุดนี้ผมใส่ไปตามหลัง บวงดีด หลังหนึ่ง นั่นเลย แล้วก็ ฟ้าผ่าสองหลังอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนี้ดูนี่ ทำขึ้นมานี่ เฮ้ย หนูต้องขาว ไปแล้วเคลื่อนไปแล้ว อู้ไปแล้วพี่หนูต้องขาวโดดไปแล้วเคลื่อนไปแล้ว คือมันรอดกับฝ่าผามไปได้เป็นยังไงเนี่ย เป็นไงครับผม มีตั๋วไหมเนี่ย มันรอดไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ยังไม่โดนครับ แล้วน่าก็ยังไม่โดน ว้า ทางยังคักจังนี่ เดี๋ยวไปดูทีมงานเราครับผมอะไรยักตัว
ผมไม่เชื่อมันหรอก
โอ้ย เฮ้ยดูทีมงานเราครับโอ้ผ่านเกตได้5ตัวนี่ของผมติดตะกี้นี่มันขาดไว้ได้แต่หางมา นี่ครับโดนกับฝ่าผ่ามัน2ตัว
พานไก่ลองปวดตัวอยู่เลย
ทำไมล่ะ
มาเพ่พานเก๋ว่ะ
โอ้พันเกตใส่30หลังนี่5ตัวเนาะ อันนี้น่าจะเป็นของพานผลด้วยหรือมั้งนี่ ของพานผลพานไก่ครับ เป็นไงบวงหมานไหมครับบวงผมนี่
ผมว่าจะพูดอยู่มันเป็นกระบวง
อีได้บวงใหม่มาเลยหมานใหญ่เลย
<laughs> ไม่ บวงยังไม่ได้จ่ายตังค์ไงไม่กระบวง
โอ้ผมทำมาให้เฉยบวงกันอะ
เออเดี๋ยวให้ค่าขนม
ทีมงานกันครับ
ต้องให้ค่าขนมต้องตั้งใจ
งั้น 2,000 นะครับทั้งนั้น
เอ้ย
จะไปยามรอบสองกันครับ พันกลับไปดูนะพันไก่ก็ไปฝั่งนู้น ซึ่งว่าเอาไอ้กับฟ้าผ่าไปใส่ไอ้กับเกลืองหมาไปใส่ไปอีก ผมก็มากับพานผลครับ
ขยันอยู่ได้เนาะ
พานผลนี่รอบที่3แล้วมั้ง
รอบสามใช่โอ้ขยันเนี่ยวันนี้
ผมแล้วรอบสองครับผมรอบสอง
ขยันอยู่เลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวไปดูทางขามครับ ทางขามนี่ รอบแรกนะผมโดนนะ นี่มาดูรอบสองครับรอบสอง เป็นยังไง โดดไหมจ้า ไม่มีหนูวิ่งผ่านเลยรอบนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนเช้าครับ นั่นล่ะ หนูสิง <laughs> วิ่งรถเล็ดรถเล็ดเดือ ไม่โดน มีจ่อย หมดละวะ <laughs> หนูใหญ่ไหม นึกว่าพานผลว่า ที่ไต่รถไฟครับ
ได้มาอีกตัว
นั่นไงโอ้ใส่เดียวกันเลย <laughs> เดินดุนจนมันถึงหลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่ไปชุดนี้นั่นไง เรียบร้อย โดนขึ้นได้ครับ หนูน้อย พอมีตัวอยู่หนูต้องขาว <laughs> รอบนี้หนูต้องขาวครับ ว่ามีหนูใหญ่อยู่ ผมสั่นต่อผมได้ตรงนี้แหละตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมีอีก เดี๋ยวผมยังไม่ได้เดี๋ยวรอดูเช้าพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ที่นครสวรรค์ครับผม ปานผลนี่ตื่นมาก่อนเข้าเลยเลือได้นอนไหมน่ะ
กว่าจะนอนกันตี 3กว่า
เพื่อ สนุกใหญ่เลย
เพิ่มไปอีก20กว่าหลังเหยื่อกีไตครับเห็นมันเชิงกิน ไปลองดักไว้หาหลังได้หนูเพลงมา2ตัวเนาะพอเหยื่อขี้ไตลนไฟตามที่ผู้ใหญ่แกบอก
น่ะ ก็เลย
แถวนี้มันได้ผลเลยผมไปลองดู
เอาไปอัดใหญ่อัดหน่อยเลยครับนี่
อาใจเลยจักที่มีตัวไม่รู้เจ้า
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม พานไก่นี่เป็นไงพานไก่ไปยามเมื่อคืนนี่
ครับหายครับ จะต้องไปหาตอนเช้า
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปช่วยหา
ขับหายเลย
ใช่ หาไงหาไม่เห็น
ตัวใหญ่เท
เอาละมีซิดแล้วพานไก่มีซิดอีกจูดใหญ่เลย
มีร่องรอย
ไม่งั้นก็หมาขาบเลยอันนึงอ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
มาโค้งใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยแยกย้ายกันไปดูตอนเช้าครับผม เดี๋ยวผมพามายามจุดสุดท้ายก่อนพี่น้องครับ ฝั่งนี้ ฝั่งไฟแดงครับ เอ้ยลืมหนูไว้เมื่อคืนนี้ <laughs> หนูหน่อย อำเภอไผ่สาลีพิจิตร แล้วก็กรุงเทพ เดี๋ยวพาไปยามตรงฝั่งนี้ก่อนครับ <laughs> หมาก็เห่า เดี๋ยวมาดูจุดนี้ก่อนครับ นี่ เมื่อคืนนี่ซ้ำตอกฝั่งนี้นะครับ มัน ไม่ได้ตัวเดี๋ยวเรียวกลับมาใส่ไว้ครับ นี่ดูครับดูรอยกัดยาเต็มเลย ก็ ใหม่ๆเลยนั่น เอาละมีรุ่นเลยขี้ไต้เรา เดี๋ยวมาดูกัน ไหนล่ะหลังแรก หลังแรกอยู่ตรงนี้ หงายท้อง ว้า ไม่มีตัวครับ หลังแรก โอ้หลังนี้ก็ไม่เอาครับ รู้ไม่ออกบ่ โอ้หลังที่สามของเรา <laughs> สบายใจดี เงียบฟิตเลย สักตัวเถอะฝั่งนี้ นั่นไงโดนจนได้ครับผม นี่เป็นหนูตรงขาวครับ เดี๋ยวยามครับคืนครับคันนี้ หลังสุดท้ายที่ผมใส่เสริมไปครับเมื่อคืนนี้ ก่าวหลัง เป็นไงทั้งนี้ เรียบร้อยไหม โอ้โหยังอยู่ดี <laughs> ไม่โดนจ่อย เมื่อคืนก็ได้ตัวแรกตรงนี้ครับยิง สันตอก ไอ้ตัวนึงอยู่ตรงนี้ ไม่เข้าสักที แล้วกลับมาใส่ไว้ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นั่นไง เรียบร้อย ทองขาวครับ หลังนี่ ทองขาว มาดูกับฝาผาครับผมสองหลังนี่ เป็นไง หลังนี่เมื่อคืนโดนเช้านี่ ไม่ลั่นเฮ้ยนู่น หลังนู่นโดน อุ้ย เรียบร้อย ดี ฝั่งนี้ บวงดีดไม่ดีดเลยครับ มาไม่ถึง <laughs> โดนก่อน นี่ดีดเรา บ่วงดีดเรานี่ไม่เห็นมีดีดจากหลังครับ มันรู้สึกว่ามันจิเก่งเลยนะหนูนี่ บ่วงดีดนี่ไม่เอาสักหลังเลยครับ ไม่มีดีดได้แล้ว เฮ้ยหลังนี่ดีด แต่ไม่เห็นตัว นี่ อาจจะเป็นหนูหน่อยนะครับ ดีดไม่อยู่นี่รู้เลยหนูสิง
นี่ได้ย้อนจีไตมาตัวนึงละ
อ่ะ โอ
ลากกลับเข้าไป
้ เฮ้ยมันเพิ่งสุกเลยนะนี่ยังไม่นั่นดี
โอ้ยผมมันไม่ตายงับ
โอ้มันไม่ตาย
มันกับลากกลับเข้าไปผมก็ไปเอามา
มาแล้วมาแล้ว จึงว่าโดนแล้วครับ
ว่าหงายท้องอ่างล้างนี่
เอาเหยื่อขี้ไตมาเสริมไว้
โอ้เด็กคนจริงๆไง
เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผลนี่
สุดยอดเลยเหยื่อกีไตลนไฟ
อย่า
เอ้า
มวยหงายทอง
เห็นแต่หนูแต่ไม่เห็นกับ
นี่ฟาด
เอ้า
โอ้ใหญ่แท้ ม
ป้า
ี ตัว สวยงาม
มีแต่หนูเพียงงามๆ
ไหนล่ะกลับ
งง
ไม่ใช่มันตีตัวนี่มาสองตัวนี่
โอ้ โอเคผมนึกออกแล้วหนูตัวนี้ผมหาไม่เห็นเมื่อคืน
อ๋อ
กับขีดใต้ผมอยู่นู้นไม่ติดไม่ลั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่มันมีตัวหนึ่งมัน
รถอีแปะนี่
อีแปะเลือดเต็มถาดอยู่ตรงนี้ นี่หลังนี่ เมื่อคืนผมหาไม่เจอนี่
โอ้ย
ดูจ้ะนี่
อีแปะตีไม่อยู่
มันเลือดเต็มถาดอยู่เมื่อคืนนี่ผมหาไม่เจอ
โอ
มันไปอยู่ตรง้นู้น
ยะ
แล้วที่สำคัญนะผมเดินเข้าไปใส่กับ เพิ่มนะก็ไม่เห็น
โอ
พูดง่ายๆเกือบเห้ยียบดูตัวนี้ ผมว่าตั้งแต่อันนี้ตั้งแต่รอบหัวค่ำ
ไม่เมื่อเช้ามันอาจจะยังไม่ตาย
ตั้งแต่รอบหัวค่ำเลย
มันอาจจะยังไม่ตายคือมันวิ่งไปทางอื่นอยู่
โอ้ได้มาอีกตัวหนึ่งก็ยังหวาน
สองทีแล้วนะไอ้ตัวนึงก็อยู่ตรงนู้นที่มันตี
หาเจอตอนเช้า ไอตัวนั้นมันออกมาตายกลางเดือนแล้ว
เออ
หวานเฉย
โอ้วาสนา
วาสนาจะได้
แน่นอนครับ
วันเนี่ยวันนี้
เอาแล้วครับ มีดินมีดินพี่น้องครับมีดินแล้ว นั่นไงบวงดีดบวงดีดทำงาน บวงดีดทำงานโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ฝ่าใส่ตรงนี้บวงดีดใส่ตรงนี้ มาสักที โดนจนได้ครับ หลังจากที่ ยามมาตั้งหลายหลังครับผม มาแล้วครับบวงดีดหลังแรก มันวิ่งมันทางมันหลายครับทางคือมันแบบหนูมันก็วิ่งไปหลายทางเนาะหนูขางทางเนาะบางทีมันไปวิ่งตามทางนะครับ ทางที่มันทำไปมันก็ไม่ค่อยวิ่งนะบางที มันหากินไปเรื่อยไป แต่ยังมีตัวครับผม แต่ถ้าดักแบบมาต้นฤดูกาลนี่ ทำงานได้ดีเลยแหละบวงดีดนี่ผมว่า นี่ครับผม ช่วงนี้มันก็เชิงลู่บวงแล้วครับ เก่งแท้ๆ ไม่ค่อยอยากคิดโดนเท่าไรดอกบวงนี่ เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปครับผมไก่จะหมดแล้วไปดูทีมงานของเราด้วย โอ้โห จูกู้จูกู้ เรียบร้อย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้จูดใหญ่จูดใหญ่ โดนจนได้ แม่ผลงานของผมนี่บอกเลยว่า เต็มเบลเต็มเบล
เออเนาะตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ผมเห็น10 ล้อเขานอนผมก็เลยไม่อยากเดินไปดักฝั่งที่ผมสั่นตอกไปน่ะ
เป็นไงนะอาญาเนาะ
แม่นครับหนูตรงนั้นน่ะหลายตรง10 ล้อจอดไปอีกอะ ครับนาลงสีครับนาลงสีมันไปหากินเขา <laughs> มีตัวใหญ่หนาลงสี
เอ้ยหนูตอนเช้าตัวงามดีเนาะดู
ยิงพิษกับพวงกัน
นี่ตอนแรกเองก็วิเคราะห์ว่าเป็นหนูของขาวใหญ่ที่ไหนได้ไม่ใช่แล้วหนูมีแต่หนูปุกเลย
ครับ มันหนีขึ้นไปจากน้านี่แหละบางทีไฟใหม่ครับไฟใหม่ฟาง
แต่ ถ้าเป็นทองขาวจะเป็นทองขาวหน่อยไปเลย
เนี่ยนะครับ ตัวบ่ใหญ่ต้องทองขาว
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นทองขาวรุ่น
ผลงานครับผม นี่ผลงานของผมครับ สั่นตอกเมื่อคืนนี่8 ตัวตอนเช้าได้อีก6เมื่อคืนได้2
คือขั้นเนาะ
ครับถึงคืออยู่กับสำหรับไม้
หมายที่ตอนแรกเองก็
แคบๆ
คิดว่าโอ้มันจะไหวไหมมันแคบแท้เนาะ
กะว่าได้หนูก็คนละ 2-3 ตัวเลยดีสุดกับ 2-3 ตัวเลยกะว่าเลยนะ 2-3 ตัว
ใช่
นอกนั้นก็จะเป็นหนูทองขาวอ่ะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นหนูต้มขาวอ่ะ ที่ไหนได้เอาไม่ขาวแฮะไม่ขาวปุ๊ก
แต่ผมก็มั่นใจอยู่ว่ามันมีหนู
อืม
โอ้กำลังเรียงเลย นี่ผลงานเมื่อคืนครับ
ครับ
ผลงานที่เราเดินเมื่อคืนนี้
ผลงานรวมอันนี้ผลงานรวมผลกันหมดแล้วแค่ของใครเป็นของใครเลย ดักเข้ากันเนาะเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ อันนี้ ผลงานนี่หนูทองขาว
ดักกับอีแปะเนาะกับอีแปะแม่ทองขาว
ผสม ปานพ้นนี่ขยันกว่าเขาหรือบอกเลยเลยนอนตี 3ว่ะ ผมนอนตี 2เนาะ
ยามสี่รอบ
ผมยำ2 รอบ
ไปดักเพิ่มมาอีกเนี่ยคืน แต่ก็ได้ย้อนอยู่เด้ที่ขยันนั่น บ่เสียเปล่านี่
คือเนาะ
บ่ธรรมดาเด้อ มีใหญ่ๆเหมือนกันตอนเช้า
มาแล้วครับพานไก่มาแล้วนุ่น
นี่
ถึงว่าได้8 ตัวนี่ตอนเช้านี่
งาม นี่
โอ้
โอ้
นี
เฮ้ย่
โอ้ นี่
ไอ้ยะ
นี่ นี่
เออจะวิ่งหนีแล้ว
นี่
ของใหญ่ไม่ที่หลังของใหญ่ไม่ที่หลังของใหญ่
นี่
โอ้
โอ้อ่า
ย่อยดิ
หนึ่ง
ย่อยดิ
สอง
เลี้ยงให้ได้ระดับอะไร
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ตัวมันตัวนั่นน่ะ
ทิมนี่
ได้10ตัวฟานไก่รอบเช้า สมกับเดินไก่อยู่
ไม่เป็นไรครับ
สรุปผลงานตอนเช้าครับผมนี่อลังการงานสร้างนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาหรือพี่น้องครับนี่ในช่วงปลายฤดูกาลครับ
โอ้เดี๋ยวคุณมาจัดหนู
หนูได้58ตัว
เป็นรัง
ถือว่าประทับใจครับ กับไม้ที่แบบแคบๆแรงๆยังไงก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่หนุ่มด้วยครับผมแล้วก็ พี่มนต์ครับ ญาติ พี่ชายพี่เก๋นี่แหละครับผม ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับผมต้อนรับครับสู่เราอย่างดีเลยขอบคุณมากๆครับท่านใดที่ชอบ การหาอยู่หากินตั้งแคมป์นอนคืนไม่ว่าจะเป็นดักหนูใส่เบ็ด ตีผึ้งยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับผมพานเก๋ครับผม
ครับผม
แม่เก๋อีสานพอกระเทินครับ ลูกพี่ใหญ่ของเราครับผมพานผลครับเหมือนเดิมแล้วครับท่านที่ยังไม่ติดตามเนาะ
ครับผม ไปไหนไปกันครับทีมงานเรา
ใช่ครับ พานไก่ครับผม ไก่คนน่ากินครับ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แหล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ